นี่
ได้ไหม
อยู่นอกรั้วนะครับ โอ้โห เอาได้
อืม เยอะค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
วันนี้เข้าสวน
มีมะกรูดด้วย
มะกรูดใบใหญ่ใหญ่เพื่อนๆ วันนี้เก็บกระเจี๊ยบเขียว
ดาราน้อยไม่มา ดาราน้อยนอนดับ
น้องเนวี่นอนหลับ ไม่ได้มาเก็บกับพ่อพ่อแม่แม่เลยวันนี้ อันนี้เก็บไปนะ
เก็บ
อืม นี่ครับผัก ต้นสนก็อันอันนี้อะไรแตงเหรอ สุกินี
สุกินี
แตงสุกินี
ยังไม่มี
ออกดอกแล้ว แต่ยังไม่มีนะ
ลูก
ดูเพื่อนๆเผือก เผือกต้นใหญ่ๆ มะละกอก็มี อันนี้ยังไม่สมบูรณ์ดีเท่าไหร่นะเนี่ย นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวมันใหญ่ เดี๋ยวผมจะ มาถ่ายให้ดู แต่มดแดงเต็มเลย
ไหน
นี่ไง
มันจะใหญ่กว่านี้อยู่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก เผือกใหญ่ ไป เดี๋ยวไปเก็บ ไปเจี๊ยบเขียวกัน
เก็บดอกมันออกแล้วมันจะได้ไม่เน่าไป
พวกนี้ก็เริ่มปลูกใหม่นะครับ เริ่ม เริ่มจะโต แป๊บเดียวก็ได้กินนะ นี่ออกดอกแล้วเห็นไหม นี่เพื่อนๆ
สี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้าวันได้เก็บเนาะ
แต่อันนี้เป็นคนละพันพันใหญ่
เนาะ อันนี้เป็นพันธุ์ใหญ่
ยัง ใช่นานแล้วยังไม่ออกดอก
อันนี้ได้เก็บสักทีไหมนะ
ยังค่ะ
ยังไม่มี
ยังไม่มีลูก
อืม
คนละพัน แต่อันเนี้ยแป๊บเดียวก็ได้เก็บ
ภรรยาผมก็ตัดใบออกจะหมดเลยนะ เดี๋ยวมันย้อนแสง อันเล็กๆก็เหรอ
ไม่ไม่
อืม
เมื่อนี้เมื่อกี้ไม่ มันไม่อ่อนแล้วนะมันแก่แล้ว อืม ลูกไม่ค่อยสมบูรณ์ นี่
ดอกมันสวยๆนะ
จะบานใส่แดด
จะบานเสด็จ
ลูกพันธุ์
พันอ้วนพันใหญ่ อย่างนี้
แต่ไม่ค่อยดก
อันอันเนี้ยต้นอะโวคาโดนั้นทำไมไม่แยกอ่ะ หลายต้นแล้วนะ อันน่าเหยียบ อ่า
น้องปลูกใหม่ไม่เป็นไร
พ่อเหยียบนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ดู แก่ เราเก็บวันไหนนะ เมื่อวานวันก่อน
มันก่อน
เว้นแค่วันเดียวยาวแล้ว ปลูกง่ายมากกินดี
อร่อยหวาน ผมก็จะเก็บใช่ นี่ดูอย่างเงี้ยกินอย่างงี้กิน กินมัน ใหญ่ๆผมชอบใหญ่ๆอย่างเงี้ย
แต่งสาว
ภรรยาผมชอบ ชอบแบบเนี้ย
ไม่ไม่
ผมชอบใหญ่ๆดู มันเท่าหนึ่งเลยนะเพื่อนๆ ภรรยาผมชอบกินแบบนี้
อะไร
มันมันสามารถโตขึ้น ได้ประมาณนี้ ได้โตขึ้นอีกเท่าหนึ่งอ่ะ
กระเจี๊ยบเขียวนี่ดีนะไม่ต้องใช้ เขาเป็นเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียอยู่ด้วยกันเลย
นี่ อันนี้ อีกพันหนึ่ง พันอ้วน
มีสองพัน กำลังเริ่มจะแตก
อันนี้เอาไหมนะนี่เล็กอยู่นะ
เอาค่ะ
ไม่เล็ก เอาอยู่เหรอ เอาก็เอาเนาะเอา
ไม่เล็กแล้วนั่น
กินไม่สะใจ ผมต้องกินอย่างนี้ นี่ยาวๆ เนี่ยอ่อนๆนี่ก็อ่อนนะครับเนี่ย แต่อันนี้วิลูกผมชอบแบบนี้นะ เล็กๆนะครับ
นิ่มๆ
นิ่มๆเม็ดมันไม่แข็ง
เก็บไปเผื่อน้อง ต้นมะเขือพวงก็เยอะๆ <laughs> ถ้าอยากได้เอาดิ ไม่ห่วง มะเขือพวง บวบก็เอาบวบให้หน่อย
ไหน
เห็นไหม บวบ
ไหนไม่เห็นมี
บวบก็พอได้นั่นข้างบน
โอ้มันยังไม่โตเลย
เหรอไก่ยายบอกว่าใส่ขี้ไก่
นี่บวบบวบยังไม่โต
ให้ใส่ขี้ไก่ เป็นลูกเต็มเลย มีกระถินริมรั้วด้วยนะ
มีบวบมีแตง ปลูกบวบนี่ไงบวบ
ใช่
มันเท่านี้แหละ
นี่ เจออุ้ยเยอะหลายลูก ที่ข้างนอกก็มีนะคะมันออกไปข้างนอก นะอันนั้นลูกใหญ่แล้วอะใช่ไหมใหญ่ไหม เนี่ยลูกใหญ่ไหมใหญ่ไหมพ่อ
ไหน
เนี่ย
อยู่ข้างนอกอ่ะ
เนี่ย
ไหน
เออ
ไหน
เนี่ยเนี่ย
โอ้โหนี่ นี่
ได้ไหม
อยู่นอกรั้วนะครับโอ้โหนี่เอาได้
อืม อันนี้เสาวรส
ต้นสับปะรดอ่ะ
ใช่จ้ะ
ปลาเต็มเลย
มีอยู่สาม เดี๋ยวนะ จะเอามาให้มันขึ้นกำแพง
ดูออกออกด้วยกันสามสามลูกเลยนี่ก็เอา ก็ต้องต้องเด็ดมันออกเพราะว่ามันจะไม่โต ได้ได้เยอะไหม
เยอะค่ะ
โอ้โห
ผักอันนี้ไม่ได้เก็บเลย
ได้เยอะอยู่ ผักตำลึงก็มีนะครับเฮ้ยไม่ใช่
ผักปัง
ผักปัง ผักปังยอดอวบๆนะครับเนี่ย
ผักปังใหญ่
เก็บไหม
เก็บ
ผักปังใหญ่นะครับ อืมเด็ดไม่ได้ แล้วกรรไกรตัดอ่ะ
ปังใหญ่นะคะ
ดูผักปังอ้วนๆเลย นี่
ยอดอวบ
ผักปังอ้วนมากอวบอ้วนๆ เต็มไปหมดเลยภรรยาผมปลูกไว้ พอได้กินนะครับเราไม่ได้ซื้อ พวกนี้ยาระบายดีมากเลย อันนี้ต้นอะไรนะเนี่ย
ผักกูด
ผักกุม ยอดผักกุมเอิญ ผักกุมเอาไป
ข้าวต้ม
ขั้นสม
ทำวาซาบิ
ขั้นสมผักกุม อืม ไปแล้วเพื่อนๆคลิปนี้ มาเก็บกระเจี๊ยบนะครับไปต้ม ไปต้มให้ลูกได้กินนะครับให้เนวี่ได้ทานแล้วก็ พวกเราก็ได้กินด้วย นะก็ได้เยอะ พอสมควร ปลูกเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับเพราะว่ากินแค่นี้ก็คาบเดียวก็หมดแล้วนะต้ม กินเล่นนะครับแทนข้าว ครับคลิปนี้
ซื้อเขาแพงเนาะ
ซื้อก็แพงสิบบาท
ได้
เอาตกลูกละ ตกลูกละบาท
ถึงไหม ได้ห้าหกลูก
อืม ประมาณนั้นลูกละบาทสองบาทไปซื้อเขาอะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ